เมื่อนี้สะพานของเฮา <coughs> หัวหน้า หน่อยเพิ่นว่าจะได้เทฐานได้หมดเนี่ย เทฐานประมาณ โอ้ หมดไปถึงสี่สิบคิวคือกันนะปูนนะ ปูนสี่สิบคิว แล้วก็ จะเทฐาน สะพานมันกูบาเพิ่นกับศรัทธาญาติโยม แต่ว่าขุนพ้นนะเจ้ขุนพ้นเอวหักเลยนะวะ <laughs> อาจารย์หน่อย ปวดหลังอ่ะ มันไปพลิกจังไหนวะน่ะ พลิกเส้นพลิกจังไหน มันพลิกอยู่แล้วมันเคยพลิกมันพลิกบ่อยๆเนี่ย เบิ่งเบิ่งนะไปซอยๆกันเบิ่งนะ ถ้าขุนพ้น เดี่ยงอะไร งานไปยากเลย ถ้าขุนพ้นเดี่ยงนะ เอออะไรต้องซอยสองต้องประคับประคองขุนพ้นนะ <coughs> อาจารย์หน่อย รู้สึกว่าปวดหลังหมดนะ <coughs> วันนี้เป็นวันที่สองวันเสาร์ที่สอง เมษายนพุทธศักราชสองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า วันนี้จะมีการบวช นาคนะบวชพระสององค์ มี เป็นข้าราชการทั้งคู่นะ ข้าราชการ เป็นครูโรงเรียน สอนที่ น้ำพองเขื่อนอุบลรัตน์ เป็นครูผู้สอน และอยากจะบวช คงจะบวช ลาบวชสามเดือนมั้ง พอทุกวันนี้เขา อนุญาตให้บวชนอกพรรษาบวชได้สามเดือนเหมือนกัน เพราะว่าบวชในพรรษาแย่งกันบวช ข้าราชการก็เลยทำให้ บกพร่องเพราะนั้นให้เฉลี่ยเฉลี่ยกันบวช บวชในพรรษาก็มีบวชนอกพรรษาก็มีแต่ให้อนุญาตให้สามเดือนเหมือนกันที่หลวงพ่อทราบมานะ แต่รวมกันแล้วก็คือสี่เดือนนั่นแหละ สี่เดือนก็แค่ว่า ก่อนเตรียมการห้าสิบห้าวัน ในเมื่อลาสิกขาไปแล้วก็เตรียมการเตรียมความพร้อม ของตัวเองทั้งสุขภาพด้วยทั้ง การงานด้วยอีกสิบห้าวัน สรุปแล้วก็คือบวชสามเดือน แถมหัวท้ายอีก สองอาทิตย์ แถมหัวสองอาทิตย์แถมปลายสองอาทิตย์ เป็นครูบาอาจารย์แต่นาคที่สองก็คือ ด็อกเตอร์นุชิต นี่แหละพ่อแม่เป็นลูกชายของคุณเทิดศักดิ์ลูกอาจารย์คุณจินที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อมาแต่เก่าแก่ดึกดำบรรพ์ ที่จะว่าลูกชายคนสุดท้อง เนี่ยจะเป็นด็อกเตอร์คนนั้นล่ะ อยู่ที่กรมพลังงาน กระทรวงพลังงาน กรมกรม ทรัพ ทรัพยากรเลยธรรมชาติไอ้ไอ้พวกนั้นพวกน้ำมันน่ะ พวกเชื้อเพลิง อยากจะบวชก็ดีเป็นการบวชให้ ทดแทนพระคุณของพ่อแม่ อย่างอื่นพ่อแม่ก็ได้รับ แต่พลังทางจิตใจบุญกุศลเนี่ย ลูกหลานทั้งหลาย ควรจะทดแทนพระคุณของท่าน พอเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ เราก็ได้บวช ในพระพุทธศาสนาอย่างน้อยก็ให้ท่าน ได้มาเห็นชายผ้าเหลืองของลูกชาย แต่เมื่อบวชแล้วก็ให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้เป็นพระที่ดี อยู่ในศีลธรรมอยู่ในวินัย ของพระให้เป็นบุญเป็นกุศลที่แท้จริงนะพระเณรลูกหลานทุกองค์นะ ที่บวชเข้ามาไม่ใช่ว่าบวชในเฉพาะวัดหลวงพ่อแต่บวชที่อื่นก็เถอะนะ แต่บวชเข้ามาแล้วก็ให้ตั้งอกตั้งใจเป็นพระ ที่ดี อยู่ใน หลักพระธรรมวินัยเป็นศากยบุตร พอพอเราบวชเข้ามาแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้ารับ ว่าเป็นศากยบุตร เป็นบุตรศากยะ เป็นบุตรของพระพุทธเจ้านะ ไม่ใช่เป็นบุตรของหลวงพ่อนะหลวงพ่อเนี่ยเป็น พี่เลี้ยง เป็นพ่อบุญธรรม ดูแลพระลูกพระหลานทั้งหลายแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว อยากจะให้พระลูกพระหลานเป็นพระที่พระที่ดี มีคุณธรรมภาพมีคุณธรรม มีศีลธรรม ให้เป็นทรัพยากรของประเทศชาติ ถ้าหากว่าลูกหลานบวชเข้ามาแล้ว เป็นผู้ตั้งอกตั้งใจเป็น คนดี หลวงพ่อเขาพอใจแล้ว พอใจในฐานะที่ว่า เป็น พ่อ บุญธรรม ลูกหลานเป็นพระที่ดี แต่หากว่าลูกหลานออกไปแล้วไม่อยู่ในหลักพระธรรมวินัยไม่อยู่ในโอวาท ทำให้เสียหาย เอออันนั้นหลวงพ่อรู้สึกว่าเสียความรู้สึก เพราะเหตุไรเพราะเรา ตั้งอกตั้งใจแนะนำสั่งสอน ลูกหลานด้วยความตั้งใจ เลี้ยงดูด้วยความตั้งใจ มีอะไรขาดเหลืออะไร หลวงพ่อในฐานะ เป็นพ่อบุญธรรมหลวงพ่อจะเป็นผู้ดูแล พวกลูกๆทั้งหลาย ให้เป็นผู้อยู่ในกรอบของศีลธรรมคือพ่อใหญ่ก็คือพระพุทธเจ้า คือพ่อที่แท้จริงคือพ่อ ที่ท่านรับเป็นว่าศากยบุตรนะ แต่หลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้เลี้ยงดู ถ้าหากว่ามีอะไร มีแต่ชี้นำชี้แนะ ในเมื่อท่านทั้งหลายเป็นคนดี เป็นคนดี เหมือนกับพระพุทธเจ้าเหมือนกับ ชี้หนทาง นี่นะพวกท่านทั้งหลายเดินทางไปที่นะ ไปแล้วจะไปเจอ บ่อเพชรบ่อพลอยบ่อทองคำนะแล้วก็ไปขุดเอาได้ แล้วก็นำมาเลี้ยงชีวิตของพวกท่าน เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ มุ่งหวังไม่ได้มีส่วนได้ ไม่ได้มีส่วนแบ่ง กับพวกเรา มีแต่พวกเราได้ทั้งได้ทั้งหมด นี้ก็เหมือนกันนะ ครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อเนี่ยก็เหมือนกันแนะนำสั่งสอนพระลูกพระหลานทั้งหลาย ให้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมให้อยู่หลักในหลักพระธรรมวินัย ก็พระธรรมวินัยรู้ไหมก็ให้ศึกษา พอมีตำรับตำราอยู่แล้ว ถ้าว่าสงสัยข้อไหน ตรงไหน ก็ให้มาถาม ถามพี่เลี้ยง พระมีหลายระดับ อยู่ในวัดของเราแต่นั้นก็ไม่ถามหลวงพ่อในฐานะที่ว่าหลวงพ่อเป็นพ่อเป็นหัวหน้าอยู่ในวัด หลวงพ่อพร้อมที่จะชี้แจงแนะนำบอกกล่าว ให้กับพวกเราท่านทั้งหลาย ในเมื่อพวกเราท่านทั้งหลายรู้รู้แล้วว่าอันไหนเป็นหลักพระธรรมวินัยอันไหนเป็นกฎระเบียบ อันไหนคือศีล และวินัย พวกเราขอปฏิบัติ ตามตรงตามนั้นแหละท่าน ในเมื่อพวกเราปฏิบัติตรงตามนั้นแล้ว นั่นแหละถ้าหากว่าเป็นพระอยู่ในพระพุทธศาสนา เเป็นพระผู้อยู่ตลอดไปก็เป็นผู้มีคุณภาพคุณธรรมนึกดู ย้อนหลังของตัวเองก็เป็นที่ภาคภูมิใจ ว่าข้าบวชเข้ามาตั้งแต่วันบวชเข้ามาจนถึงวันนี้ไม่มีไม่มีจุดด่างพร้อย มีแต่ สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยศีลและวินัย เราก็จะได้ภาคภูมิใจแต่ว่าพวกเราท่านทั้งหลายบวชชั่วครั้งชั่วคราว บวชสามเดือนแล้วบวช เออ พอ เออมันใครครับว่าบทศรัทธาแล้วก็สึกไปแต่ถึงยังไง เราก็ยังเป็นคนดีเป็นพลเมืองที่ดี เออให้คิดคำนึงไว้อยู่เสมอว่าที่เราเข้ามาบวชในคราวนี้ครั้งนี้ เราได้ศึกษาธรรมะอันไหนผิดอันไหนถูก อันไหนเป็นเหตุเป็นผล อันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำอันไหนควรคิดไม่ควรคิดอันไหนควรพูดไม่ควรพูด เราก็คงจะรู้แนวทางพอสมควรพอเราเข้ามาศึกษาธรรมะ เว้นเสียแต่เราเข้ามานอน เหมือนกับลิงข้างบางชะนี เออ มานอนอยู่ที่วัดหลวงพ่ออันนั้นก็ช่วยไม่ได้อีกเหมือนกันนะทั้งที่หลวงพ่อชี้ หนทางเดินไปทางนี้นะพาลูกพาหลานนะ ศึกษาอย่างนี้นะปฏิบัติตนอย่างนี้นะ เออ แต่พวกท่านทั้งหลายไม่ได้สนใจ มันจะไม่รู้จะทำยังไงอีกเหมือนกันแต่ถ้าว่าพวกท่านทั้งหลาย ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อได้พูดได้แนะได้กล่าว พวกเราก็จะได้เดินไปสู่ จุดหมายปลายทางถึงจะไม่สู่ที่สุดถึงพระนิพพานตัดกิเลสราคะโทสะโมหะ แต่ก็ยังเป็นถึงจะไม่ได้เป็นมหาเศรษฐี ก็ได้เป็นเศรษฐีในระดับหนึ่ง หรืออย่างน้อยก็มีอยู่มีกิน หลวงพ่อ บอกกล่าวนะกับเพียงแต่ให้มีอยู่มีกิน ไม่ให้ตนเองเดือดร้อน ตัวนี้เพียงแค่นี้หลวงพ่อก็ภาคภูมิใจอย่างมากแล้วเพราะอะไรเพราะ การแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวลูกหลานให้เป็นคนมีศีลธรรมนะ เมื่อออกไปเป็นฆราวาสก็นั่นแหละ เป็นคนเป็นฆราวาสที่ดีเป็นพลเมืองที่ดี อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเหมือนก็ได้สมบัติ พออยู่พอกินไม่ติดคุกไม่ติดตาราง ไม่เป็นที่ติฉินนินทา ของคนในยุคในละแวกหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง เอ เพียงแค่นี้หลวงพ่อก็พอใจแล้วถ้าออกไป กินเหล้าหัวลาน้ำ เป็นนักเลงเสเพนเอออันไหนชั่วเอาหมด การพนงการพนัน อะไร ถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นแปลว่าเปล่าประโยชน์ เข้ามาศึกษาการหลวงพ่อเนี่ยเปล่าประโยชน์จริงๆเออหนักให้โทษอีกต่างหาก แต่ว่าพวกเราออกไปแล้วปรับปรุงปรับปรุงกายใจของตนเองให้เป็นคนดีได้ นั่นแหละเหมือนกับพวกเราถึงจะไม่ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ก็ยังประคองตัวได้เป็นคนดี มีความสุขทางด้านจิตใจด้วยทรัพย์สมบัติก็พอเป็นพอไป ทางจิตใจของเราก็มีความสุข ยึดทิศ ยึดคุณงามความดียึดศีลธรรม ของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก เพียงแค่นี้หลวงพ่อก็เป็นที่พอใจแต่บางคนลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อนะ หลวงพ่อหลวงพ่อครับผมขอถ่ายภาพด้วย หลวงพ่อว่าเอ้ย ลูกหลานทั้งหลายมั่นใจในตัวเองไหม ถ้าอยากจะถ่ายภาพกับหลวงพ่อนะลูกหลานต้องเป็นคนดีนะ ต้องเป็นคนดีถ้ามั่นใจในเป็นคนดีเอาหลวงพ่อก็จะให้ถ่ายภาพด้วย ไม่ใช่ว่า อยากจะถ่ายภาพกับหลวงพ่อพอออกไปแล้วนะ <laughs> ไปใส่เขาใส่กล่องแขนนี่ก็ซ้ออยู่ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออินมันขายขี้หน้าทั้งอาจารย์ด้วยนะ <laughs> หลวงหลวงพ่อว่านะเออ มันขายหน้าอาจารย์นะเออลูกศิษย์หลวงพ่ออินสอนไม่ดีเห็นไหมเขาใส่กล่องแขนนะเนี่ยก้มหน้าเฮ็ดซ้ำง้ำเม็ดกอซอ เออไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานนะถ้าผู้ใดมั่นใจว่าข้าพเจ้าเออเบิกหน้าเออเชิดหน้าชูตาได้จะเป็นคนดี เออของประเทศชาติ เออเป็นลูกเป็นลูกศิษย์ที่ดีของหลวงพ่ออิน เออเอามาถ่ายรูปได้หลวงพ่อก็จะให้ถ่ายรูป ด้วยเพราะหลวงพ่อเนี่ยต้องการคนดีเท่านั้นไม่ต้องการคนอื่น ถึงจะมิ่งมั่งมีสีสุขขนาดไหนก็เถอะร่ำรวยขนาดไหนก็เถอะแต่เป็นคนชั่วหลวงพ่อก็ไม่ต้องการ ต้องการคือความตั้งการของหลวงพ่อเนี่ยถึงจะยากจน ผมสแสวงหาทรัพย์อยู่หลวงพ่อแต่ว่าผมหาด้วยความบริสุทธิ์ แต่มันไม่รวยครับหลวงพ่อเนี่ยเออเอาไม่เป็นไรคงจะเป็นกรรมเก่าของเรา พอหลวงพ่อได้ศึกษา ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแล้วเนี่ย บางคนก็ใช้กรรม กรรมมันคนละอย่างกันนะ ถึงอย่างทำอย่างไงมันก็ไม่รวย แต่บางคนไม่ได้ทำอะไรมากก็รวยเอารวยเอานะ มันเพราะเหตุไรก็เพราะเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือกรรมเก่า กรรมเก่าคือการกระทำไว้ในอดีตชาติมันมี ปัจจุบันในชาติคือความขยันอดทน อันนี้ก็คือปัจจุบันชาติ ผู้ที่ถึงจะไงถึงถึงจะยากจนขนาดขนาดไหนก็เถอะแต่ปัจจุบันในชาติเนี่ยขยัน มันก็เป็นไปได้ แต่โดยมาก โดยมาก ความ บุญบารมีไม่มีเก่าแล้วก็ในยุคปัจจุบันเนี่ย มันก็เข้ากันนะความขี้เกียจมันก็เข้ากันมาเข้ากันพอดีนะ ความขี้เกียจกับความ ไม่มีบุญวาสนาบารมีเนี่ยมันเข้ากันนะ แต่ถ้าบอกคนที่มีบุญวาสนาเก่ากับความขยันเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ย มันก็เข้ากันได้อีกเหมือนกัน เออมันแปลกอีกเหมือนกันนะศรัทธาญาติโยม เพราะนั้นถึงยังไงก็ตามนะถ้าเรายากจนจุดไหนเราต้องฝืนนะ ฝืนสู้แล้วก็ฝืนประหยัด เราต้องใช้ปัญญาในการเกณฑ์เก็บหอมรอมริบ และพร้อมกันก็ให้สั่งสมบุญบารมี ให้ทานไปเรื่อยๆถึงจะไม่มากก็ยินดีให้ทาน เขาไปตั้งโรงทานที่ไหนโอ้ผมไปตั้งโรงทานนะที่นู่นเออขอร่วมด้วยห้าบาทสิบบาท เพียงแค่นี้แค่ว่าแสดงความ เสียสละนั่นแหละบุญกุศลทีละนิดทีละน้อยนะเหมือนกับ หยาดฝนตกลงมาจากท้องฟ้า ตกลงมาใส่ตุ่มใส่โอ่ง ทีละหยดทีละหยาด ก็สามารถที่ให้ตุ่มโอ่งนั้น เต็มติ่มเต็มอุ่มเต็มตุ่มเต็มโอ่งได้ในที่สุดเพราะเรามีความใส่ใจสนใจในการสร้างบุญสร้างกุศลอยู่แต่ถ้าว่าเราไม่มีการใส่ใจสนใจ อะไรก็เฉยว่าเรายากจนใช่อยาก เออมีแต่หาใส่ปากใส่ท้อง มันก็เหมือนกับสัตว์สาราสิงช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่นั่นน่ะ มันไม่ได้คิดอะไรมีแต่หาใส่ปากใส่ท้องตัวเองเท่านั้นแหละอิ่มท้องแล้วก็ไปนอนนอนแล้วหิวแล้วก็ไปหากินอีก ก็ลักษณะอย่างนั้นไม่ได้คิดถึงว่าการสร้างบุญสร้างกุศลนั่นคืออะไรเพราะนั้นเราเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว เกิดมาจะตั้งอยู่ในความประมาทเนอะให้สั่งสมบุญกุศลไว้เนอะ ตายแล้วไม่สูญนะตายแล้วเกิดอีกนะ อยากจะรู้ว่าตายแล้วเกิดตายแล้วสูญเนี่ยมีหลักพิสูจน์ตั้งเยอะแยะไป เหมือนกับเราพักพิสูจน์ในการปลูกต้นไม้อย่างนั้นอ่ะ การปลูกต้นไม้วิธีการเกษตรอย่างนี้เขาก็มีวิธีการทดลองทดสอบมากมาย วิทยาศาสตร์ทุกแขนงเขาก็มีการทดสอบทดลอง ทุกแขนงในการทดสอบทดลอง หลักของพุทธศาสนา ท่านก็มีการทดสอบทดลองอีกเหมือนกันนั่นแหละ อยากจะรู้ว่าตายแล้วเกิดทำยังไงพระพุทธเจ้าท่านว่านั่งสมาธิ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำกายให้ตรง ดำรงสติเฉพาะหน้าอย่าไปคิดไปทางอื่นบังคับอย่าให้มันคิดไปทางอื่น ให้มันอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้น ถ้ามันอยากคิดอยากคิดไม่ให้คิดบังคับไม่ให้คิดนะ ให้มันอยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้น ถ้าเราบังคับได้ ใจของเราจะรวมรวมรวมเข้ามา แต่ที่แรกมันก็กระจายไปมันก็หวานแหลักษณะนะไม่รู้ว่าไปหาลูกแหลูกไหน <laughs> ข้อแหข้อไหนอยู่ใน อยู่ในแห พวงแหนั่นน่ะ ไล่ไปทุกข้อแหเลยทุกข้อตะกั่วที่ตีนแห พอต่อมาต่อมาเราดึง จอมแหขึ้นมา พอจินตีนแหมันก็ รวมกันขึ้นมาเพราะเราดึงตีน จอมแหใช่ไหม รวมเข้ามาก็เป็นกลุ่มนะพอมันกลุ่มก็เป็นกระจุกอยู่ที่ โคนของแหหรือว่าเง่าของแหเราปลายของแหนั่นน่ะมันเป็นกระจุกเลยตะกั่ว นั่นแหละมันรวมเถอะพอมันรวมเสร็จแล้วน่ะ เราก็จะไปหว่านอีกสินะ เราจะไปหว่านอีก พอมันรวมเข้ามาก็มันอยู่นิ่ง พออยู่นิ่งก็ดูเลยนะดูใจของตนเอง พอดูทีนี้มันก็จะสงบเน่ง เผลอๆเลยเรายังเอาไป ใส่เผาไฟเข้าไปแล้วมันหลอมเข้าไปเป็นตะกั่วตะกั่ว ตะกั่วก้อนเดียวกันอีกลูกแหเหล่านั้นนะ มันเป็นก้อนเดียวกันนะมันเน่งนะ พอเน่งแล้วมันหนักแน่นแล้วท่านนี่ พอหนักแน่นนะรู้ได้ละรู้ได้เลยว่ากายของเรา กับใจของเราเนี่ยความรู้สึกนึกคิดของเราเป็นอันหนึ่งมันไม่ใช่อันเดียว กับกายกายกับใจเนี่ยเป็นคนละอันกันเนี่ยเห็นได้ชัดนะ พอเห็นได้ชัดอยู่นี่ละเรารู้ได้ด้วยตนเองว่า ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญเนี่ยหลักพิสูจน์นะ ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ ไอ้ร่างกายเนี่ยตายแน่ๆเท่าถึงจะเลี้ยงขนาดนี้ไหนก็เลี้ยงไปเถอะเลี้ยงร่างกายเนี่ย ไม่มีใครที่จะหนุ่มน้อยไปข้างหน้า พอเลี้ยงไปอย่างหลวงพ่อเนี่ยเลี้ยงมาตั้งเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ย มีแต่เห็นแต่ความเฒ่าแก่ชราของตนเองไปเรื่อยๆจะเดินไปที่ไหนเดินเหินไปที่ไหนก็ต้องระมัดระวังงกงันงันไปเรื่อยเลยทีนี้ จะลุกจากที่นอนก็ต้องนะจะเราจะลุกท่าไหนอีกต่างหาก เราจะเดินเข้าห้องน้ำเราจะเดินไปยังไงอีกต่างหาก นี่แหละเลี้ยงร่างกายดูสิอาหารการบริโภคขนมนมเนยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นมาเลี้ยง เลี้ยงเท่าไหร่คิดว่ามันจะหนุ่มไปข้างหน้าไม่นะลูกหลานนะคณะทาญาติโยมนะเลี้ยงไปเท่าไหร่ก็แก่แก่แก่ไปแก่ไปหาอะไร ร่างกายเนี่ยแก่ไปหาอะไร แก่ไปหาตายนะต้องตายแน่ๆแก่ไปถึงแล้วกันเหมือนเขาไปถึงจุดจบเขาก็ผลักลงเหวแหละ ทีนี้ นี่แหละจุดที่มันตายเนี่ยร่างกายเนี่ยตายแน่นอน แต่นามธรรมเนี่ย ตัวผู้รู้เนี่ยเมื่อเรานั่งสมาธิเราเห็นแล้วนะ ตัวนั้นแหละท่านจะออกจากร่างแล้วท่าน ออกจากร่างกายของเราไปปฏิสนธิไปหาเกิดที่ใหม่อีก มันออกจากร่างเนี่ยเรียกว่าหลวงปู่มั่นท่านจึงว่า ดวงใจดวงนี้เป็นนักท่องท่องเที่ยว เป็นนักท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเป็นนักท่องเที่ยวตัวยง ท่านว่าอย่างนั้นอีกต่างหากนะตัวยง เเกิดมากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชาติเที่ยวไปเรื่อย ไปหาเกิดไปเรื่อย นั่นแหละเกิดมาแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตาย นี่แหละ ถ้าเรารู้ได้ว่าร่างตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีก แต่ได้เราศึกษาให้ลึกเข้าไปกว่านั้นอีกทีเนี่ย ตัวไหนที่นำมาเกิดตัวไหนที่มันพามาเกิด มันมีอะไรไหมนี่ เราต้องศึกษาเข้าไปอีกพระพุทธเจ้าท่านวิธีการศึกษาเรื่องของใจใจนามผู้รู้นามธรรม พระพุทธเจ้าท่านบอกชัดเจนที่โคลนต้นโพธิ์ วันเดือนหกเพ็ญ จวนสว่าง ท่านดู มันมาจากไหนใจดวงนี้ มันมาจากตัวอวิชชา ตัวอวิชชาคือตัวโง่ ถ้ามันโง่ซะก่อนมันยังเกิดมาลักษณะอย่างนี้ และจะกำจัดมันได้อย่างไรตัวความโง่ออกจากใจ ท่านก็ใช้ตปะธรรมคือศีลสมาธิปัญญา แต่ในเราต้องศึกษาอีกเหมือนกันนะวิธีการนะพอศึกษาเข้าไปสมาธินะปัญญานะคลี่คลาย รู้แจ้งเห็นจริงจนถอดถอนกิเลสราคะโทสะโมหะออกจากจิตใจจิตใจก็บริสุทธิ์หลุดพ้น จากอาสวะกิเลสคือว่าถอดถอนออกสิ่งไหนที่พาไปว่าเปลี่ยนว่ายตายเกิด เหมือนหลวงพ่อเปรียบเทียบกับเหมือนกับเมล็ดข้าวเมล็ดหนึ่ง เมล็ดข้าวเม็ดนี้เนี่ยมันสมบูรณ์เราได้มาแล้ว ถ้าเราเอาไป วางไว้แล้วก็ ลดน้ำเข้าไป ดินในที่ที่ดินที่ดี มันก็ต้องงอกเงยขึ้นมา เป็นต้นข้าว แล้วก็ขยายพันธุ์ เป็นรวงขึ้นมา นี่แหละอันนี้ก็เหมือนกันใจของเราเนี่ย มันมีเชื้ออยู่ในนั้นเมล็ดข้าวพระพุทธเจ้าท่านว่าเมล็ดข้าวเมล็ดนี้น่ะ มันที่ก่อนมันจะขยายพันธุ์ไปนะ มันมีเชื้ออะไรอยู่ในนี้ มันมีเปลือก เปลือกเข้าเปลือกมันก็ต้องมีเปลือกใช่ไหม พอมันมีเปลือกแล้วมันก็มีเชื้อเยื่อใย อะไรของมันอยู่ข้างในเม็ดข้าวนะมีหลายอย่างเท่านั้นถ้าเราวิเคราะห์ดูแล้ว ผลที่สุดพระพุทธเจ้าเห็นว่า มันเพราะมันมีเปลือกนะ มันก็ไปกระเทาะเปลือกมันออกซะ พอกระเทาะเปลือกออกไปแล้วก็นั่นนะ เอาไปขัดแล้วไปนึ่งวัน หรือไปต้มไปนึ่งซะไปนึ่งให้มันเป็น เออมันให้หมดเชื้อมัน เชื้อที่จะพาให้เกิดเป็นนึ่งซะ พอนึ่งเสร็จแล้วมีเป็นข้าวสุกมันข้าวเหนียวเนี่ยใช่ไหม เออ เอาไปไปเพาะเถอะเนี่ย เอาไปหว่านลงท้องนาที่ไหนเอาไปปลูกมันมันเกิดไหมมันไม่เกิด เพราะเหตุไรเพราะมันหมดเชื้อนะ นี่แหละนิพพานัง ปรมังสุญญ์ นิพพานศูนย์ศูนย์เชื้อเชื้อที่จะพาให้เกิดมันศูนย์ นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งเนี่ยในเมื่อมัน มันศูนย์เชื้อที่จะทำรบกวนให้ เราไปเกิดแล้วนะเออเชื้อมันศูนย์แล้ว มันมีแต่ เออความบริสุทธิ์เนี่ยเออมีแต่ความสุข ท่านว่านิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นี่แหละหลักพิสูจน์ของพุทธศาสนามันมีมันมันมีตามขั้นตอนมาเรื่อยๆนะ คณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลานนะให้ศึกษาจุดนี้เพราะหลักจุดไหนเขาก็ต้องให้ศึกษาทั้งนั้นนะหลักพระธรรมวินัยหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจะห่วยห่วยใครจะรู้หมดมันไม่ใช่นะมันต้องศึกษาในรายละเอียดเหมือนกันนะ เออมันลึกมากทีเดียวหรอก ถ้าว่าเราศึกษาดูแล้ว เป็นกฎกติกาและเป็นกฎเกณฑ์ที่รื้อภพรื้อชาติ จะไม่ให้มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารมันยิ่งกว่าหลักวิชาการอื่นๆในโลก เออเป็นไหนๆเนี่ยหลักวิชาการไหนก็เถอะ วิทยาศาสตร์แขนงไหนก็เถอะ ถ้าว่ามาเปรียบเทียบกับพุทธศาสนาแล้ว มันคนละเรื่องกันเลย เพราะพุทธศาสนาเนี่ย สอน เออให้รื้อภพรื้อชาติไม่ให้มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเป็นอนันตกาล ในวันนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังศูนย์อย่างนิพพานศูนย์ศูนย์ที่จะทำให้ เกิดนั่นเป็นเชื้อออกไปในศูนย์หมดนะเพราะนั้นในพวกเราศึกษานะ นี่แหละในหลักธรรมคำสอนของพุทธว่าตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีก เออ พอเกิดอะไรพาไปเกิด อย่างที่หลวงพ่อได้บอกได้กล่าวให้ฟังเอาตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรนะทีนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยธามณิโชติระโส ยธา สัพพิติโย วิวาชัน ปาโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขีทิกายยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภาลารัตนัตยานุภาเวนรัตนัตยเตสสะ โดคาโลคาพยาเวลาโซกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปีวินัสสันตุอาเสสโต สายาสิทธิธนังลาพังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวัง จะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังรักขันตุสัพพเดวตา สามบามบุทธานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังรักขันตุสัพพเดวตา นุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกะลังรักขันตุสัพพเดวตา สามบาสังขานุภาเวนะสดาโสธีภวันตุเต